สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็วันนี้พบกับเติ้ลนะครับที่ สัญญากันไว้จะมาทำรีวิดีโอรี full review นะครับ ว่าในแต่ละวันเนี่ย ผมใช้อะไรแล้วก็กินอะไรบ้างนะครับ หลักๆเนี่ยก็จะมีประมาณ สบู่นะครับ ซึ่งจะเป็นสบู่ดูแลในเรื่องของสิวนะครับ แล้วก็ตัวโจครีมแพ็ค โจครีมแพ็คเนี่ยจะใช้แล้วแต่นะครับ บางวันก็ใช้พอกก่อนนอน บางวันก็เช้าเย็นนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ ตัวที่สามครับ เป็น sleeping mask อ่า ก็คือมาร์คพอกหน้า ตอนนอนนั่นเอง แล้วก็ตัวที่สี่ครับ ไฮไลท์เด็ดมากๆเลยก็คือก็คือเป็นคอลลาเจนนะครับ อ่ะ มาดูตัวแรกนะครับ ตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัวสบู่นะครับ ชื่อว่า Essente นะครับ Biosoft Plus ตอนนี้ยังไม่มีขายนะครับ ยังไม่ลงตลาดเต็มตัว แต่ว่า ช็อป ช็อปเนี่ยจะอยู่ที่หาดใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นสบู่ที่ผมว่าคุณสมบัติมันเนี่ยพิเศษนะ พิเศษตรงที่ว่ามันสามารถที่จะพอกได้ พอกหน้าหน้าเราเนี่ยได้ แล้วก็มันสามารถที่จะล้างเครื่องสำอางได้ด้วยนะครับ เพียงแค่เราใช้แค่ สองครั้ง ก็คือถ้าเราต้องการล้างเครื่องสำอางนะครับ ก็สองครั้งเท่านั้นเอง มันสามารถพอกสิวลดสิวได้นะครับ ผมก็ใช้ตัวนี้คู่กับโจ นะฮะทำให้หน้าเนี่ยใสขึ้นแล้วก็สิวไม่ขึ้นเลยตอนนี้นะครับ ก็เหลือแต่รอยสิวที่เป็นดำๆเท่านั้นเองนะครับ แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ นะ ก็ผมจะใช้ล้างหน้าประมาณ วันละประมาณ ห้า สี่ถึงห้ารอบนะครับ ก็คือล้างหน้าช่วงเช้า สองนะครับ แล้วก็กลางวันอีกหนึ่ง แล้วก็ ตอนเย็นอีกหนึ่ง แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ก็เป็นช่วงตอนค่ำ ล้างหน้าแล้วก็มาใช้โจนะครับ นี่สบู่เอเซนเต้ก็เท่านี้ครับ ใช้ได้ประมาณสามอาทิตย์นะ พอกด้วย พอกเช้าเย็นด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยสิวเยอะมากนะครับ อันนี้นะครับตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองครับก็คือโจ นี่โจอย่างนี้ครับ เห็นไหมฮะ โจ ตัวโจเนี่ยนะครับ เอ่อ ผมจะใช้พอกแล้วแต่จริงๆ เลยต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับสภาพหน้าคนด้วย บางคนเห็นผลเร็วเห็นผลช้าเนี่ย ขึ้นอยู่กับสภาพผิวของ ของเราด้วยนะ ผมเนี่ย effect size เห็นผลเร็วมากๆนะครับ ผมใช้ไปประมาณหนึ่งหลอดก็เห็นผลแล้ว ก็สามารถที่จะพอกได้ครับ บางคนพอกเช้าเที่ยงเย็นก่อนนอนสี่รอบ นี่คือคนที่ อาการแบบสาหัสจริงๆนะครับ สาแบบสาหัสแบบที่ว่าเข้าคลินิกแล้วแบบ หมอบอกว่า เอ่อรักษายากมาก แต่เชื่อไหมว่าโจเนี่ยเอาอยู่นะครับ จริงๆนะ มีลูกค้าโทรโทรมาบอกนะครับ แล้วก็ตัวโจเนี่ยนะครับ ส่วนตัวผมนะ ผมไม่เคยสครับเลย ผมพอกอย่างเดียว เพราะว่าหน้าผมเนี่ยใช้โฟมกับสครับไม่ได้ นะครับ เพราะว่าผมแพ้ มันจะไปกระตุ้นพวกรูขุมขนทำให้เกิดสิวอุดตันอะไรพวกนี้ผมก็เลยใช้ เนี่ยเป็นมาร์คพอกหน้าอย่างเดียวก็ได้ผลดีครับได้ผลดีมากๆเลย นะครับนี่ตัวที่หนึ่ง แล้วก็ตัวต่อมานะครับก็เรียกได้ว่าเด็ดเหมือนกันนะฮะช่วงแรกๆเนี่ย ก็ใช้ตัวโจคิมแพ็คพอกปุ๊บ ก่อนนอน ช่วงช่วงที่เรานอนเราก็ใช้พวกเอ่อวิวิซีอะไรพวกนี้ใช่ไหมแต่ผมใช้ตัวนี้ครับ นี่ปิโก Booster Mask นะครับเป็นของเอ่อ คุณอาร์มนะครับวงลูกี้บีบีนะครับที่ดารานะครับเขากำลังฮิตกันเลยตอนนี้ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมมองว่ามันใช้แล้วมันโอเคมากถ้าถ้าเราใช้คู่กับโจนะผมว่ามันโอเคเลยแหละ โจนะครับเราเราพอกทิ้งไว้ประมาณสี่สิบห้านาทีแล้วก็หลังจากนั้นตอนช่วงเรานอนเนี่ยเราก็พอกตัวนี้เอาไว้นะครับทั้งคืนเลยตื่นมานะครับหน้านี่จะนุ่มเด้งทันที นะครับใช้คู่กันนะครับประมาณ สามวันติดต่อกันนะครับหมายความหมายความว่าใช้โจ พอกสี่สิบห้านาทีใช้ตัวนี้พอกทั้งคืนนะครับหลังจากนั้นสลับกันโจบ้าง ตัวนี้บ้างโจบ้างปิโกบ้างนะครับ ปิโกเนี่ยนะครับมันช่วยในเรื่องของพวก หน้าใสนะครับเพราะว่ามันมีส่วนผสมสำคัญก็คือ alpha arbutin นะครับแล้วก็รายละเอียด detail อื่นๆนะครับก็ เพิ่งใช้นะครับเพิ่งใช้เพิ่งซื้อกระปุกแรกมาทดลองใช้ดูก็รู้สึกว่าประทับใจมากนะฮะ ตัวนี้นะครับ ราคามันอยู่ที่ประมาณเก้าร้อยกว่าบาทนะฮะเก้าร้อยกว่าบาทสามสิบกรัม นะครับตรงนี้ ก็เดี๋ยวแกะให้ดูแล้วกัน มันจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ แพ็กเกจจิ้งนะครับแพ็กเกจจิ้งเป็นอย่างนี้ เห็นไหมฮะ ผมว่าเขาทำมาดีนะ นะใช้ไปแค่นั้น ยังไม่หมดครับ กลิ่นก็โอเคกลิ่นหอมนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ไฮโซมากๆ นะครับก็สามตัวนี้นะครับอันนี้อันนี้ก็เวลาตอนพอกเนี่ยต้องพอกหนาๆนิดนึงนะครับให้มันเป็นขาวข้นนะ ตัวสุดท้ายเลยนะครับเป็นเขาเรียกว่า ทีเด็ดของผมเลยนะครับผมจะกินเช้า เช้าตื่นมาปุ๊บเนี่ย อาบน้ำนะครับก่อนจะไปมหาลัยเนี่ยอาบน้ำแล้วก็ชงก่อนหนึ่งแก้วแล้วก็หลังจากนั้น ช่วงก่อนนอนนะครับท้องว่างๆก็ชงอีกหนึ่งแก้วนะครับก็คือตัว Colly Pink Collagen นะครับอ่า เป็นคอลลาเจนเข้มข้นนะครับสูงถึง หกพัน มิลลิกรัมต่อซองนะครับหนึ่งกล่องเนี่ยมีประมาณสามสิบซองนะฮะ มันช่วยเรื่องอะไรหลักๆนะครับ มันก็จะทำให้ผิวเราเนี่ยใสขึ้นขาวขึ้น เพราะว่ามันจะมีสารตัวหนึ่งที่เป็นสารตั้งต้นของกลูตาไทโอนนะฮะ แล้วก็จะทำให้หน้าเราใสพวกรอยดำรอยแดงจากสิว รูขุมขนอะไรพวกเนี้ย มันก็จะช่วยด้วยนะ มันช่วยเพราะว่าตัวคอลลาเจนเนี่ย ถ้าเราไปศึกษาดีๆนะครับ หรือว่าเอ่อเคยเข้าพวกคลินงคลินิกอะไรพวกเนี้ย คุณหมอเขาจะแนะนำว่าให้เราเนี่ยทานคอลลาเจน ถ้าเราเป็นสิวเยอะนะครับ เขาจะแนะนำให้เราทานคอลลาเจน แต่ปัญหาก็คือว่าเราจะไปซื้อคอลลาเจนได้ที่ไหนนะครับ เขาบอกให้ไปกินกระดูกอ่อนของสัตว์ โอ้โห เราต้องซื้อมาเยอะแน่ๆนะครับ ตัวนี้นะครับ กินวันละสองซองนะครับ เช้าเย็น เช้าเย็นประมาณเจ็ดวัน หลังจากนั้นนะฮะ ก็มาดื่มนะครับ กินวันละซองนะครับ ช่วงตอนเย็นหรือช่วงเช้าก็แล้วแต่เรานะครับ จะทานเช้าเย็นเช้าเย็นติดต่อกันหนึ่งเดือนเลยก็ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมว่ามันโอเคมากเลยอะ นี่ก็เป็นสี่ตัวหลักๆนะครับ ที่ผมใช้อยู่ณตอนนี้ มีตัวอื่นอีกไหม ก็แทบจะไม่มีแล้วนะครับ ก็เหลืออีกวิซีตัวหนึ่งนะครับ วิซีเดี๋ยวจะเอามารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นของเกาหลีนะนะครับ หลักๆ นี่แค่นี้หน้าก็สามารถที่จะใสปิ๊งได้แล้วนะครับ สิวเนี่ยไม่ขึ้นเลยนะครับ รอดูผลกันต่อไปนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ